แม่ตีอย่างนี้นี่สาวสิงห์ไม่กลัวครับ ต้องสอดต้องชิงออกให้ดิ้นออกให้ได้ครับ หลักฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรีนะครับโอ้ดูครับน่ากลัวเหลือเกินครับโครงสร้างเดอร์คงจะเกาะติดสถานการณ์อยู่บนหน้าจอช่อง8นะครับ กีฬามวยไทยเป็นกีฬา
ไปสั่งสมประสบการณ์มาครับ
จะขยายบาดแผลอีกได้หรือเปล่าต้อง
ยังไม่เสียสมาธิกับบาบาร่าอาเกียครับยังเดินหน้าเขาโอ้ย
โอ้ยโดนเหมือนกันครับสาวสิงห์แม่นี่ต่อยอย่าต่อยทรงเดียวครับ หรือได้คะแนนต่อยแบบไหนออกอาการต่อยแบบไหนโอ้ยถีบสวยครับลูกนี้
วันนี้ก็ต้องการชัยชนะนะครับเป็นของขวัญวันเกิดให้กับสามีสุดที่ยังเฉยครับบาบาร่าอาเกียเข่าสู้ โอ้โหชวนเล่นวงในซะด้วยครับบาบาร่า จิ้มลำตัวครับบาบาร่า
แม่โอ้ยโอ้ย แม่ตีอย่างนี้นี่สาวสิงห์ไม่กลัวครับ ต้องสอดต้องชิงออกให้ดิ้นออกให้ได้ครับ ครับนี่ครับเข้าไปเจอศอกอีกแล้วครับบาบาร่าอาเกียดูสีหน้าแววตาครับดีขึ้นมาครับยกนี้ของบาบาร่าอาเกีย
ศอกครับ
โอ้โหน้ำลายเนี่ยครับมีเลือดซึมๆออกมาครับยังไม่เห็นชัดนะครับ ขณะที่ชมภาพช้านี่บาบาร่าอาเกียก้มกราบสาวสิงห์แล้วครับคุณมารุตครับ
นี่ครับวงในครับพยายามจะแลกนะครับสาวสิงห์ครับแต่ดูบาบาร่าอาเกียนี่ล็อกแน่นเลยครับ
แม่เทปพันมือหลุดนะครับ ทีแรกคิดว่ายางกันฟันครับ โอ้โหแลกกันเจ็บแล้วก็สนุกครับคู่นี้ครับ สมศักดิ์ศรีครับมวยหญิงเสียบนวมคู่ที่2สาวสิงห์สอโสภิตกับ
ครับวงในครับพยายามจะแลกนะครับสาวสิงห์ครับแต่ดูบาบาร่าอาเกียนี่ล็อกแน่นเลยครับ
Winner from the blue corner, Barbara Akia from Brazil.